ได้ไหมเธอเอามาก่อนมา เดี๋ยวมาข้างหน้าก่อน หัวเชื่อม ปิดเครื่องไหม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างน้อยพาเพลิน สวัสดี FC ทุกท่านนะครับเด้อสวัสดีตอนสายๆครับพี่น้อง วันนี้ก็อยู่ที่อาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ครับผมเดี๋ยว มาอัปเดตอาณาจักรครับพี่น้องว่าช่างทำอะไรไปถึงไหนแล้วนะครับผมช่างทำกำแพงอยู่ที่ไหนทำอะไรตั้งตอนนี้ครับผม เดี๋ยวพาไปอัปเดตว่าช่างที่ต่อเติมโครงการใหม่เพื่อนฟินแลนด์ทำไปถึงไหนแล้วครับพี่น้องไปรวมไปชมกันในคลิปครับผม ครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ด้านหน้า โรงอาหารแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ ใส่เหล็ก ที่เตรียมไว้ใส่ของแล้วนะครับผม เดี๋ยวพี่น้องเหมือนได้บาร์เลยพี่น้องเหมือนคาเฟ่ได้บาร์แล้วครับผม เหมือนคาเฟ่เหมือนได้บาร์เลยนะครับผมสวยมากครับผม เรียบร้อยครับผม ตอนนี้กำลังเก็บงานเดี๋ยวพาชมเดินชมอาณาจักรครับผม ตอนนี้ช่างก็มาครบนะครับ ช่างมาครบแล้ว ตอนนี้กำลังลุมสาบห้องน้ำครับผมตอนนี้ช่างทุกคนมาครบ ด้านนอกก็ระเบียงด้านหน้าก็เสร็จหมดแล้วครับผมเสร็จหมดแล้วนะครับ โอ้วานได้ผับได้บาร์พี่น้องแล้วเหมือนคาเฟ่เลยครับผม สุดยอดสุดยอดพี่น้องสวยมากสุดยอดมากเลย อลังการงานสร้างมาก <laughs> อยู่ไก่เพ่งพี่น้องอยู่ไก่เพ่งศิริกสิทธิ์ออกมากัน <laughs> สุดยอดมากสุดยอดมาก เดี๋ยวทีมสร้างเข้าไปน้องนะไปดูทีมช่างทำกำแพงก่อน หมู่บ้านบริขอมากของบ้านช่างทำกำแพงไม่มาแล้วครับวัน ช่างทำกำแพงไม่มา โอ้เพลงหลายพี่น้องเพลงหลายผิดลิขสิทธิ์ พอดีฟังเห็นหน้าไปนั่งฟังเพลงไปนั่งครับพี่น้อง ช่างมาแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังพากันลุยเลยนะครับ พากันลุยพากันลุย
มัน2 เมตรมันน้อยอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้
อันนี้มันเท่าไหร่อยู่เดี๋ยวนี้ ว่าวัดไปพูดแม่ที่ได้เฉลี่ยแบ่งกลาง
ครับผมตอนนี้ก็กำลังฉาบห้องน้ำนะครับผม ทีมช่างทำกำแพงกำลังมารุมทำห้องน้ำอยู่ครับตอนนี้ ครับพี่น้องนะ
2 เมตรที่ เมตร 12 ครึ่ง
อันนี้กำลังวัด
เมตร 12ครึ่ง
มองเงียวบ่นี่
ล่างหนาครับ
อ๋ออ่างล้างหน้าอ๋อที่ล้างหน้านะครับผมว่ามันโถเงียวเนี่ยคือในปั๊มนะ <laughs> มันคืออะไรอย่างละ
ย่างหน่อย
อันนี้คืออ่างล้างหน้านะครับ ด้านนี้ นะครับผมอ่างล้างหน้า โอ้เลิศมากเลิศมาก
เมตร 50
หมู่บ้านบ่ได้มาพี่น้องสร้างกำแพงคนบ่ได้เข้าบ้าน
สิแบ่ง
เป็นที่แบ่งครึ่งครับพี่น้อง
10.5 15ที่ไทยที่ดีได้
บรรยากาศตอนนี้นะครับ อากาศบรรยากาศตอนสายๆครับพี่น้อง บรรยากาศตอนสายๆ
เวลากัน
เก็บงานพี่น้องตอนนี้ช่างเก็บงานนะครับช่างเก็บงาน ตอนนี้ก็รอกำแพงด้านนี้ก็รอเทปูนครับผมทำใส่ไม้ค้ำยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ไม้ค้ำยันไปแล้วครับพี่น้องนะครับรอรถปูนมาเทนะครับ วันนี้ รอรถปูนมาเท ครับผม กำแพงกั้นดินครับผม กำแพงกั้นดิน อากาศดีครับพี่น้องนี่อากาศดีนะครับ วันนี้อากาศดีมาก ฝนคือจะบ่ตกหรอกครับวันนี้ฝน น่าจะไม่ตกวันนี้ เดี๋ยวไปเบิ้งด้าน หลังออฟฟิศว่าช่างต่อเติมไปถึงไหนแล้วครับผมตอนนี้ นะครับเนาะ เดี๋ยวผมพายางออกไปทางหอพักครับพี่น้อง ทางหอพัก เพ่งพี่น้องเพ่ง เพ่งหลาย <laughs> อย่าติดอันนี้กับซีทน พยายามลบเลี่ยงเพ่งครับผม ทีมสร้างพี่น้อง ทีมช่างทำกำแพงนะครับ วันนี้มานะครับ
ข้อ2โปรตีนเวย์ที่
ได้ไลฟ์ป่ะแม่วัน ได้เฮ็ดยัง อ๋อ เดี๋ยวไลฟ์บ่ สร้างไปเก็บเห็ดพี่น้องวันเห็ดกอเห็ดไข่ <laughs> แกงที่แซ่บแล้วแกงนะครับผมเดี๋ยวสั้นนะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆแหละพี่น้องอัปเดตอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ให้ดูเรื่อยๆครับผม อัปเดตเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ ถ้าชม ทุกวันทุกวันครับผม พาชมทุกวัน ว่าทำช่างทำถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้ครับผม หมู่บ้านช่าง นี้ก็มานะครับผมมาทำช่างหอพักก็มาอย่างเท่านี้
ยาวค่ะ
โอ้ฉาบด้านในใกล้จะเสร็จแล้วครับฉาบด้านใน
อาหารห้าหมู่
ใกล้เสร็จหมดแล้วนะครับผมตอนนี้
โปรตีนเวย์ที่ย่อยและดูดซึมง่ายเพื่อดูแลให้ครบทั้งระบบขับถ่าย
กำลังฉาบด้านในครับผม
และครบทั้งสุขภาพโดยรวมผู้เชี่ยวชาญจึงพัฒนาอาหารสูตรครบถ้วนห้าหมู่มีใยอาหารทั้ง3 ชนิดมีโปรตีนเวย์ไม่มีน้ำตาลแลคโตส
กำลังเร่งพี่น้องกำลังเร่งฉาบอยู่ตอนนี้ กำลังเร่งฉาบนะครับผม กำลังเร่งฉาบอยู่
มีไขมันไม่อิ่มตัวชนิด PUFA พร้อมวิตามินและเกลือแร่รวม
โอ้
28 ชนิดช่วยดูแลระบบขับถ่ายและช่วยให้แข็งแรงครบในหนึ่งแก้วซอสไฟเบอร์สูตรครบเครื่องได้ที่ช้อปปี้ ลาซาด้าบิ๊กซีโลตัสและร้านขายยาชั้นนำทั่วไปเลือกอาหารเสริมผู้ให้
ผู้รับเหมาพี่น้องผู้รับเหมากำลังมาเร่ง ข้างหลังก็มีเพลงด้วยพี่น้องข้างหลัง <laughs> เพลงเยอะเพลงเยอะคือว่าหันเพลงครับเขาลง YouTube มันผิดลิขสิทธิ์ต่อพี่น้องก็เลยลบเลี่ยงเพลง โอ้พี่น้องละ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม โอ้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 อย่างรอบเนาะ เร่งยางดีได้พี่น้องยางบ่ตรงครับผมคนละเมาผู้นี้ ทำงานดีมากนะครับ โอ้เป็นรูปเป็นร่างแล้วพอเนาะ พอดีพอดีบ่สูงคือจังบ่สูงมาเลย มาตรฐานมาตรฐานครับพี่น้อง แป๊บเดียวให้ได้ขึ้นโค่นแล้วเข้าเดียวตัวพี่น้องถ้ามุงหลังคาวันเดียวก็เสร็จมุงหลังคาเอ้ยคือเบิกแล้วพอเนาะ คือเบิกแล้ว ครับผม เราเลื่อนเราชมนะพี่น้องว่าหลังคาจะเป็นสีใดครับพี่น้องเราเลื่อนเราชมนะครับผม ไปเบิ่งด้านข้างกันว่าสร้างเพิ่นต่อเติมไปหอดใส่แล้ว
คือบ่กั้นกล้องแล้วบ่เหลี่ยมตาเลย
เหลี่ยมอยู่ มาด้านหลังออฟฟิศครับผมตอนนี้ช่างกำลังต่อเติมไปถึงไหนแล้วนะครับ นี่คือด้านหลังออฟฟิศครับ ด้านล่างก็มีนะครับด้านล่างเดี๋ยวพาเราไปดูด้านล่างครับผม หนาครับ เหล็กอย่างหนาเลยครับเหล็กอย่างหนาเลยเดี๋ยวพาไปดูด้านล่างครับพี่น้อง ไปดูด้านล่างกัน ช่างทำงานในน้ำนั่นเลยวันนี้ อากาศร้อน ช่างบอกว่าอากาศร้อนจะเล่นน้ำอยู่วันนี้ อ๋อ ทำยึดเสาไว้ด้วยตัวนี้ ป้องกันมันล่มอีกแรงนึงเนาะ พี่น้องนะทำยึดเสาด้วยนะครับผมป้องกันเสาล้มด้วย
เหล็กแม่เลย
เพื่อเสาจะแข็งแรงกว่าเดิมครับผม
นี่ไปเอาเหล็กซีมา ตั้งอยู่ข้างนู้น นู่น <coughs> ตั้งอยู่ข้างที่ดินอ่ะ
ท่านห่อนกระโดดน้ำรถนะสร้าง <laughs> หุ่นแล้วเป็ดเอาเป็ดมาลอยหุ่นเป็ดหุ่น เล่นน้ำไปด้วย ปลาหลายระวังปลาเด้อระวังปลากัดเด้อ โอ้วันนี้ได้2แถวแล้วครับวันนี้ จะยื่นออกไปเลย โอ้ยื่นจากเสาพี่ออกไปพี่ปะ
ครับ
เห็นปะ
จากนี้ออกไปครับ
อ๋อ จากตรงนั้นไป3.50 เมตรใช่ไหม
ครับ
ว่าจากเสานู่นไป
จากเสาโน่ไป3.50 เมตร
อ๋อมาดูกลางน้องผมดิ
ครับเกือบไป
น่าจะเห็นบันไดลงมาแล้วคิดว่าแล้ว
ครับ
ทำบันไดลงมารอลุ้นพี่น้องรอลุ้นรอชมว่าจะเป็นรูปแบบไหนครับผมนี่ครับผม เสาค้ำยันคือว่าเสาแบบให้มันกอดได้ครับพี่น้องเพื่อว่าถ้าเสาแพร่พนาถ้ามันล้มมันก็สิบ่ได้ล้มครับพี่น้อง ครับพี่น้องมาอัปเดตให้เบิ่งครับผมมาอัปเดตโครงการทุกโครงการครับผมตอนนี้ช่างก็มาทำงานนะครับ กำลังเร่งครับพี่น้องตอนนี้ กำลังเร่งทำครับผมโอเคครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผมขอขอบคุณ FC เด้อที่ดูคลิปจนจบนะครับโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลิน สวัสดีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโชคดีไม่ใช่ครับผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งไหมครับผม